มาเชื่อมเรสจังหวะนี้บวกอีก 2,268 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกมมาจองเวของเรานะคะ แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝาก 3 คำเลยนะคะพี่ๆ โค้ดแรกคำว่ามาไปค่ะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะคะพี่ๆ สูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะจ๊ะ ต่ำสุดอยู่ที่ 1 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆไปตีตั๋ว7กันก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่ๆ ตั๋ว7จะทีเด็ดอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะคะ วันนี้มารอลุ้นกันเลย จะรอดจะร่วงนะคะ มารอลุ้นกันเลยนะคะพี่ๆจ๋า ไปค่ะ เปิดแรกมายังเงียบอยู่จังหวะนี้บวกไปก่อน2ยังไงแล้วไม่มีตัวไหลต่อ ขอแบบเข้าเต็มข้อรอเต็มแข้งได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ขอสวยๆหน่อยละกันนะจ๊ะน้องมาจองเว ไปค่ะ เปิดแรกมาบวกไปก่อนเลย11ยังไง แล้วยังเงียบอยู่ นี่ขนาดล้างหน้าแก่ล้างหน้าเกลือกันมาก่อนที่10หมุนนะ ยังไงน้อง5ขีดไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไป28และหน้าเงินไหลมาอีก46และไวมาเชื่อมเรสจังหวะนี้บวกอีก 2,268 เปิดแรกมาอย่างสวยเลยนะจ๊ะ รางวัลระดับซูเปอร์นะคะ รอบนี้ 2,345 สวยงามพระราม 9 จริงๆเลยนะคะ รอบนี้
东园一点红。
เปิดแรกมาถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สูตรนี้บอกเลยว่าโคตรปังเลยนะคะ ใครอยากตามลองตามกันมาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ และวายมาเชื่อมเรสปูจังหวะนี้บวกไปอีก21ยังไง และหมุนสุดท้ายนี้ และได้ลุ้น scatter มาเขาให้ สวยๆเลยทีเดียวนะคะ รอบนี้ไปค่ะลุ้นกันต่อที่หมุนฟรีกันยาวๆเลยนะคะ12หมุนนี้ยังไง มาเขาให้บวกไปก่อนเลยเปิดแรกไป4เฮ้ยแล้วไม่มีตัวเชื่อมนะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ และวายมาเชื่อมเรสจังหวะนี้บวกไปก่อน28ยังไง อุ้ยแล้วไม่มีตัวไหลต่อ อีก7หมุนนี้ ขอแบบสวยงามพระราม9หน่อยได้ไหมจ๊ะไหลแบบสวยๆไหลปุยหลุยไปเลยได้ไหมจ๊ะน้องมาจอง1ยังไงมาเข้าให้ และ2หมุนสุดท้าย นึกว่าจะได้ลุ้นฟรีอีกกันยาวๆ น้องเรดไหลมาก่อนเลยบวกอีก14 และหมุนสุดท้ายนี้มาพอให้เงียบอยู่เลยนะ ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่นะคะรางวัลรวมจบไปที่ 49 สงสัยต้องกดมือกันไปก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้น ลองดูนะคะ สูตรนี้พี่ๆคนไหนเล่นแล้วมันเองนะคะ ก็ขยับตัวไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไปย้ำมันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอานะคะ และเรดบูไหลมาก่อนบวกไปอีก 58 ยังไง และเรดบูไหลมาอีก 6 เอ้ย และ5จุดไหลมาเต็มกระดานบวกไปอีก 105รางวัลก้อนโต 171 เลยนะคะ รอบนี้ เปิดมาถือว่ายังดีอยู่นะ ไม่งั้นต้องขยับตัวนะจ๊ะ ถ้ายังเงียบๆอยู่นะ ยังไงมับ และลุ้นฟรีเข้าเฉย เข้าแบบไหลต่อเนื่องเลยนะคะลุ้นฟรี ยังไง 12 หมุนรุ้นกันยาวๆเลยนะจ๊ะน้องมาจองเว วันนี้ขอแบบสร้างเรื่องสร้างราวสร้างตำนานให้เราอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ และน้องเรดไหลมาเชื่อมจังหวะนี้ 714 และวายมาเชื่อมเรดบูบวกไปอีก 1,680 โอ้โห สวยงามพระราม 9 ขอยังไงได้อย่างนั้นจริงๆ รางวัลระดับซูเปอร์ 2,454 สวยๆ เลิศๆเชิดๆจริงๆเลยนะคะ รอบนี้ เอาเรื่องเอาราวจัดเลยนะคะ ไปค่ะ และ9หมุนนี้ขอแบบรุ้นกันยาวๆเลยละกัน และวายมาเชื่อมไม่ได้ใช้ โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าได้มาแล้วนะ คุ้มในคุ้มจริงๆนะคะ รอบนี้ 2 จุดไหลไปก่อน 5 และ 2 จุดไหลมาอีก 2 ยังไง เนื้อจะไหลแบบต่อเนื่องนะ เหลืออีก 5 หมุนนี้น้อง 2 ขีดไหลมาก่อนเลย และวายมาเชื่อมบวกไป72ยังไง หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ช็อตเมื่อกี้ และ 5 ขีดไหลมาก่อนเลย 9 และวายมาจังหวะนี้บวกไป274 เฮ้ย เอาเรื่องจัดเลยนะจ๊ะน้องมาจองเวของเรารอบนี้ รางวัลเมกะ284 ไหลบวยหลวยไป ไปค่ะลุ้นกันต่อเหลืออีก 2 หมุนนี้ ยังไง มาพอให้ และหมุนสุดท้ายมาพอให้โอ้ยรับที่ 2คำว่าจอง รางวัลรวมจบไปที่ 2,844 เลยนะคะ บอกเลยว่าช็อตนี้สวยงามพระราม 9 จริงๆ ไปค่ะลุ้นกันอีก 6 หมุนนี้ยังไง มาเขาให้ อย่าไหลทิ้งไหลขว้างก็พอ พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะ ยังไงเหลืออีก 2 หมุน มาพอให้น้องเรดปูไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไป 2 คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พี่ๆคนไหนอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะ ไปค่ะน้องขอขยับตัวพี่ตัวก้าวเลยละกัน ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวต่อไปไฟไหม้สบงแน่นอนนะคะ วันนี้มารอลุ้นกันเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าตัวนี้ตัวลูกรักเลยนะคะ และบวกไปก่อน9น้องเรดไหลมาอีก73 จังหวะนี้ยังไงน้อง5จุดไหลมาอีก บวกไปอีก21และวายมาเชื่อมเรดบูไหลไปอีก146ถือว่าสวยๆเลยนะคะ รางวัลก้อนโต250มึงเลิศเลิศเชิดเลยนะคะ รอบนี้ ไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่า วันนี้บอกเลยว่าเข้าเต็มข้อรอเต็มแข้งจริงๆเลยนะจ๊ะน้องมาจองเว ขอแบบจัดหนักจัดเต็มแบบเมื่อกี้อีกได้ไหมจ๊ะ ไม่งั้นวันนี้พี่ขอแบบสวยๆหน่อยละกัน ยังไงน้อง2ขีดไหลมาก่อน6และน้อง2จุดไหลมาอีกบวกไป1และวายมาเชื่อมเรดบูจังหวะนี้221ยังไงและ5จุดไหลมาอีก45และเรดบูไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไป27เอ้ยและน้องเรดไหลมาอีก58และวายมาได้เชื่อม5หน้าเงินบวกอีก540เฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยนะคะรอบนี้ สวยงามพระราม9รางวัลระดับซุปเปอร์922สร้างเรื่องสร้างราวให้เราอีกแล้วไงน้องมาจองเวของเรา ถือว่ามาดีอยู่นะคะวันนี้เอาเรื่องจัดจริงๆค่ะงั้นต้องกดมือไปก่อนละกันถ้าอย่างนั้นสูตรนี้ท่านได้แต่ไหนมางั้นขอย้ำอีกที่10หมุนเลยละกันนะจ๊ะน้องตัว9ลูกรักจริงๆเลยนะคะลูกตัวนี้ยังไงจังหวะนี้บวกไปก่อน1และไม่มีตัวไหลต่อนะ อยากได้แบบไหลสวยๆแบบเมื่อกี้จังเลยอะแล้วยังไงน้องวายมาเชื่อมจังหวะนี้บวกอีก124และวายมาเชื่อมเรดจังหวะนี้บวกอีก864และมาเชื่อม5ขีดบวกอีก225เฮ้ยและนางเงินไหลมาอีก18ยังไงโอ้โหบอกเลยว่าไหลสวยจ้ารางวัลระดับซุปเปอร์1234บอกเลยว่าตัวเลขเรียงสวยๆเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ยังไงมับเหลืออีก4หมุนนี้ขอแบบจัดหนักจัดเต็มหน่อยได้ไหมจ๊ะไหลสวยๆให้พี่แบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่ามาพอให้5ขีดไหลไปก่อน1 2ขีดไหลมาอีก3ยังไงเนี่ยและ2จุดไหลมาก่อนจังหวะนี้และไวมาเชื่อมหน้าเงินบวกอีก1,620โอ้โหและมาเชื่อม5จุดไหลไปอีก54เลดบูไหลมี180โอ้บอกเลยว่าไหลปุยหลุยไปและน้องเรดไหลมาเชื่อมอีกจังหวะนี้144 น้องเรดไหลมาอีก22อุ้ยไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่และจังหวะนี้น้องมาจองเวของเรา รางวัลระดับซูเปอร์ 2055 สวยงามพระราม 9 จริงๆเลยนะจ๊ะรอบนี้ ไปค่ะลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้และวายมาเชื่อมหน้าเรสจังหวะนี้บวกไป12เฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยนะ กดมือกันไปก่อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นมาพอให้จังหวะนี้2จุดไหลไปก่อนบวกไป4และน้องเรสไหลมาอีกบวกอีก288ยังไง โค้ดลับที่3คำว่าแจก ไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า ยังไงนี้น้องมาจองเวของเราจะสร้างเรื่องสร้างตำนานให้เราอีกหรือเปล่านะคะรอบนี้ สงสัยจะต้องขยับตัวหน่อยแล้วหรือเปล่า พี่ๆคนไหนเล่นแล้วมันนิ่งก็ขยับตัวไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไปย้ำมันนะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอานะ มาพอให้จังหวะนี้บวกไปก่อน1และ5ขีดไหลมาอีก3และวายมาเชื่อมจังหวะนี้บวก16และหน้าเขียวไหลมาอีก บวกอีก270ยังไง รางวัลก้อนโตจบที่291เลิศเลยงั้นวันนี้น้องต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ